โอ้เจ้าพญาองค์เอ๋ย ผมเหล่ามันลืมหมดจริงเลยพี่มด
โอ้เจ้าพญาองค์เอ๋
ตึตึงตึตึง
ย ออกปีกอ่อนนะน้องเอ๋ยร้อนลงแล้วปีกอ่อนร้อนลงเข้าในดงป่ามากเอ๋ย
โอ้เจ้าพญาองค์เอ๋ย ออกปีอ่อนนะน้องเอ๋ยร้อนลงแล้วปีอ่อนร้อนลงก้าวในดง
ดูหน้าดูตาเจ้าดีดีเอ๋ยอ๋อเหตุไฉนละน้องเอ๋ยจึงมีแล้วเหตุไฉนจึงมีพวกคนยากเอ๋ย
ตาเจ้าดีดีเอ๋ย อ๋อเอจะไหนนะน้องเอ๋ยจึงมีแล้วเอจะไหนจึงมีนั่นละพวกคนยากเอ๋ย
ปีกอ่อนร้อนลงเข้าในดงป่ามาออดถอยตีนิ่งติ้งชาละถอยตีนิ่ง
อ๋อถอยที่นิ่ง
ติ้งชาเจ้าพญาองค์เอ๋ย
ตา เออเออ
เจ้าพญาองค์เอ๋
องเอ
ย ออกปีกอ่อนนะน้องเอ๋ยร้อนลงแล้วปีกอ่อนร้อนลงเข้าในดงป่าไผ่เอ๋ย
๋ ย โอ้เจ้าพญาองค์เอ๋ย ออกปีอ่อนนะน้องเอ๋ยร้อนลงปีอ่อนร้อนลงแล้วก้าวในดงป่าไม้เอ๋ย
ดูหน้าดูตาเจ้าดีดีเอ๋ยอ๋อเหตุไฉนละน้องเอ๋ยจึงมีแล้วเหตุไฉน จึงมีนั่นแหละพวกคนไกลเอ๋ย
ดูตาดูตาดีดี เหตุไหนนะน้องเอ๋ยจึงมีเหตุไหนจึงมีนั่นแหละพวกเมืองไกลเอ๋ย
ปีกอ่อนร้อนลงเข้าในดงป่าไผ่ออถอยตีนิ่งติ้งชาถอยตีนิ่ง
อ๋อถอยที่นิ่งทิ้งสารเจ้าพญ
ติ้งชาเจ้าพญ
หงเอ๋
เอยอ่อเจ้าพญาองค์เอ๋ย
ย
ปี ละนองเอ๋ยร้อนลง
ร้อนลงพี่อ่อนร้อนลง
ปีอ่อนร้อนลงข้าวในดงขี้เล็กเอ๋ย
เจ้าพญาหงเอ๋ย อ๋อพี่อ่อนนะหนอเออร้อนลงแล้วพี่อ่อนร้อนลงก้าวในดงที่แรกเลย
ดูหน้าดูตาเจ้าดีดีเอ๋
ดีด
ย อ๋อีเหตุไฉนละน้องเอ๋ยจึงมีแล้วเหตุไฉน
อ๋อเอกานายจึงมี
จึงมีนั่นและผัวเป็นเด็กเอ๋ย
ดูหน้าดูตาเจ้าดีดี เอจะนายนะน้องเออจึงมีแล้วเอจะนายจึงมีนั่นแหละผู้ว่าเป็นแดงเอ้ย
พี่อ่อนร้อนลงเข้าในดงขี้เล็กอ่อนถอยติ้งติ้งชาละถอยติ้งติ้งชาเจ้าพญาองค์เอ๋ย อว่าปีกอ่อนโด ร้อนลงแล้ว เอ๋ยเจ้าพญา องค์เอ๋ย
ฐานนี้เขาเรียกว่าเป็นการวนนะครับเพื่อที่จะการหลบหนี จากที่มหาดเล็กก็พยายามที่คลองหัวน้ำ ทหารเล็กทหารมหาดเล็กก็พยายามดูพยายามแล่ เดี๋ยวแล่เดี๋ยวดู ว่าอีทำพือดีว่า ถึงจะได้ตัวนางโดยไม่ตกเหนือตองตัว มาแลกตาไล่ครับเรานางโอ้ไล่คน เอามาแลกกระจองทำรือดีว่าต้องเรือต้องตัวไม่ได้แต่ว่าต้องอ้าวิธีการอ้าวิธีการที่ทำรือว่า อ๋อคิดอ้าวิธีการยิ่งเอากับนู่ก็ไม่ได้จริงนู่ยักษ์นี่ โอ้ป้าเจียกมากันป้าเจียกมากันป้าเจียกมากัน ในแม่นางนวลทองสำลีก็คนนี้ เอ็นเล่หน้าตาปากภูมิหน้าว่าคนนี้นางนวลทองสำลี แต่งโชดเอาแต่งโชดเอาแต่งโชดเอาว่าหน้าเป็นนางนวลทองสำลีแมนก็เดินเอาจริงอะไร เอามาแรกมาแรกตามมาแรกคนนั้น วายไม่รู้คนนี้ ที่ทำคือดีวะ แน่มันแหละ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 เอาเรื่องรังกัน เรื่องรังกันโน่มังไรมังแต่แหลกเด็กไรยิ่งให้กองเผาแต่ปรากฏว่าไม่ได้ต้องถือว่า โอ้ สัตว์เทียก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 โอ้ไม่ติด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  เอา ติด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 ไอ้ยะ เอาคิดแป๊บเดียวไม่ ติดก็แล้ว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  ให้ตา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  เอาติดก็แล้ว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  เอาป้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 า กลองติดแล้วนี่ติดแล้วนี่ปลาไม่รุดเดี๋ยวเหลา รุดเดี๋ยวแล้วเห็นไหม โอ้เก่งจริงดูหนัก พอนพอนพอนอันนี้ว่าเดี๋ยวนวดเสีย
ไม่ได้เท้าต่อได้แล้วค่ะ
เอาเอา เอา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 
ไม่ได้เท้าแล้วแล่หมาเล็ก
น้อยอยู่น้อยเลยพอนจะแล้วก็ทำตายได้แต่วันเลย
หมายังอยู่ตาเดียวเดียวดูลูกไปนู่นลูกทางโบสถ์แล้วลูกไปเล่นนะ
แม่นางนวลทองสำลีแกไม่ใช่คนธรรมดาเชื่อนอกก็กระทัก แต่จะเอาตัวรอดกันได้ พอนขึ้น พอแล้ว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 
กะน้าไม่ตามไปจับกะล็อกใหม่เองเสียงว่า
ไม่พกอ้าไม่พก
ยังตาบนข้าง
อยู่ข้างล่างดูลองอาเล่แต่พอดีเลยมาดเล็กกระตาเดียว
ยังตาบนข้างกันนี่ค่ะ
หน้าปลานนั้น หน้าปลานร่องลู่ยิงเลยพี่น้องแต่ว่าเล่เห็นลู่เดียวแต่วันเล็ก ไม่รู้ก็ตั้งไปพลือ
หนังตาแม่เพราะว่าปนแล้วแหละ
ปลานตะวันไปบอกตะว่าอยู่ข้างล่างนู่อยู่ข้างล่างนู่อันไปเล่ตานู่นองนู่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 อยู่ในป่าข้างล่างดู ดู ว้าว เออ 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 เอ๊ะหรือไม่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  นี่ปลานตัวจริงปลานตัวจริง อ๋อปลานตัวเย็ดยิกก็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 เอาไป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 หลอนตีนยืนไม่ติด
เมนวลไม่ผักเลนเลยค่ะ ไม่ทันอยู่แล้ว
วันนี้ถ้าได้กรองไหม เอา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  ยังไม่แน่ใจเลยว่าเป็นแม่นางนวลทองสำลี โอ้แย่กี้หนังตักรอกคนไอ้เหี้ย พอดีเลย น้อยนั่น อ๋อติดแล้วจ้าติดแล้ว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 ไหมติดแล้วไหมเข้าใจว่าติดแล้วได้อีป้าแล้ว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  อ้าว
ให้โอกาสแล้วนี่ไปเลยแม่
ติดแล้ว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 ถ้านั่งลุดลาวกับมันนั้น เอาเอาเอานั่งไปดำดิ้นรนเอาตัวรอด อ๋อได้แล้วได้แล้วถ้านั่งได้มันนี้ได้ไหมที่วะ โอ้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  โอ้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 ป้าไม่ได้รักแล้วป้าไม่ได้รักแล้วป้าไม่ได้รักแล้ว
โอ้ว่า โอ้